แน่จริงก็วิ่งให้ทันแน่จริงก็วิ่งให้ทันโอ้ยมันจะทันแล้วมันจะทันแล้วว้ายว้ายเดี๋ยวโอ้ยโดดลงน้ำไม่มีน้ำ
Pick up the pieces and go rearrange. Uh, I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check as I'm
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะตอนนี้เรามาอยู่ในไหนนะคะก็มาอยู่ในเมือง Brookhaven แต่ว่าเป็นเมือง Brookhaven ใน Roblox Studio นั่นเองนะคะอ่ะวันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะเราจะมาทำสิ่งสิ่งหนึ่งกันนั่นก็คือการเสกนะคะ Mommy Long Legs หรือว่าคุณแม่ขายาวให้ออกมาอยู่ใน map Brookhaven หนึ่งร้อยตัวอ่ะมาดูกันดีกว่านะคะว่าถ้าออกมาหนึ่งร้อยตัวจะเกิดอะไรขึ้นนะคะอันดับแรกนะพี่นิวก็พิมพ์หาคำว่า Mommy Long Legs นะมันก็จะมีคุณแม่ขายาวออกมาเพียบเลยนะที่เป็นโมเดลของคุณแม่ขายาวนะเดี๋ยวพี่นิวจะสร้างแบบว่าสร้างเป็นหุ่นของคุณแม่ขายาวก่อนแล้วกันนะคะให้มาอยู่ตรงน้ำพุตรงนี้นะคะให้เสมือนกับว่านี่คือเมืองของคุณแม่ขายาวนั่นเองเราก็ทำการปรับตัวให้มันใหญ่เลยนะทุกคนนะเป็นหุ่นยักษ์นะคะประมาณนี้ให้ยืนอยู่ตรงน้ำพุเลยจะบอกว่าคุณแม่ขายาวเรานะคะตัวสูงสมชื่อเลยนะคะก็อย่างว่าเนาะขายาวหรือว่าจะเอาอยู่ตรงหน้าน้ำพุดีทุกคนพี่นิวว่าเอาให้อยู่ตรงหน้าน้ำพุดีกว่าเนาะไปอยู่ตรงบนน้ำพุอ่ะมันจะดูตัวสูงเกินไปนะคะอ่ะมาดูกันนี่พี่นิวก็สร้างรูปปั้นไว้แล้วนะคะบ่งบอกว่านี่คือเมือง Brookhaven คุณแม่ขายาวแล้วเราก็เอาโมเดลออกมาอีกนะคะยังไม่พอนะทุกคนนี่มีเวอร์ชันนี้ด้วยเนี่ยอันนี้เวอร์ชันอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าเป็นเวอร์ชันครึ่งตัวเป็นเวอร์ชันคุณแม่ขายาวครึ่งตัวนะคะทำไมตัวคุณแม่ขายาวดูดำขนาดนี้ล่ะเนี่ยดูมอมแมมมากๆเลยนะคะอันนี้เราก็ขยายสเกลได้นะคะทำให้มันตัวใหญ่ได้เอามาประดับตรงน้ำพุแบบนี้นะคะมันก็ดูเก๋ไปแบบนึงนะแล้วก็เอารถไฟออกมานะคะรถไฟก็จะเป็นฉากในเกมของ Poppy Playtime นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับคุณแม่ขายาวด้วยนะนี่เอาไว้ประกอบฉากนะทุกคนนะดูดีสวยงามเอาแหละเราแต่งฉากแค่นี้ก็พอนะคะต่อไปเราก็มาทำการเอาคุณแม่ขายาวออกมาเลยแล้วกันนะขอเป็นตัวนี้ละกันนะเพราะว่าตัวนี้พี่นิวได้ทดลองแล้วมันเป็นตัวที่ขยับนะเป็นตัวที่วิ่งไล่เราอ่ะมันจะทำให้เราดูสนุกแล้วก็ตื่นเต้นขึ้นนะคะเอาออกมาประมาณหนึ่งร้อยตัวคิดว่ามันจะแหลกไหมทุกคนแหลกคืออะไรคือการที่ map กระตุกนะคะการที่เราเอาโมเดลออกมาเยอะเนี่ยมันทำให้ map กระตุกได้เลยนะคะถ้าเกิดมองจากมุมสูงๆแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าคุณแม่ขายาวเราเป็นมดเลยนะคะเนี่ยเหมือนตัวมดสีชมพูอ่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพี่นิวนะเอาออกมาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเอาออกมาเยอะเกินเนี่ยกลัวว่า map มันจะกระตุกนะเดี๋ยวเราลองแค่นี้ก่อนนะลำดับต่อไปนะคะเรามาสร้างจุดเกิดดีกว่าทำไมถึงต้องมาสร้างจุดเกิดตรงนี้ก็เพราะว่า ถ้าเกิดเราไปเกิดตรงน้ำพุอะเราหนีคุณแม่ขายาวไม่ทันแน่ๆนะคะเราก็มาเกิดตรงนี้เลยแล้วกันนะโอเคเลื่อนไปหน่อยนะเปิ๊บแบบนี้นะคะอ่ะมาดูกันนะว่าถ้าในเมือง Brookhaven มีคุณแม่ขายาวเกือบหนึ่งร้อยตัวจะเป็นยังไงแค่นั้นก็เยอะแล้วนะคะมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวขอกดเล่นแล้วกันนะรู้สึกถึงความ map กระตุกนะทุกคน map กระตุกนะคะ map กระตุกไม่พอคุณแม่ขายาวหายไปไหนหมดเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคุณแม่ขายาวเหลือแค่ตัวเดียวคืออะไรเนี่ยแป๊บนึง <laughs> คุณแม่ขายาวเลยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วทุกคนมันวิ่งไล่เราไวมากๆเลยนะตัวเราแตกไปเลยอะ่ะอย่าบอกนะว่าคุณแม่ขายาวสู้กันน่ะมันเป็นไปได้ยังไงล่ะครับเนี่ยงั้นเดี๋ยวพี่นิวนะคะขอมาเกิดบนหลังคาแล้วกันนะมาลุ้นกันว่าคุณแม่ขายาวเนี่ยจะขึ้นมาบนหลังคาได้หรือไม่นะเราจะได้ดูด้วยนะคะว่าทำไมคุณแม่ขายาวถึงเหลือแค่ตัวเดียวนะเนี่ยเอามามาดูกันนะคะอ๋อทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวนะคือพอพี่นิวกดเล่นนะคุณแม่ขายาวร่างแตกหมดเลยนะคะดูสิคะแล้วก็เหลือรอดมาแค่ตัวเดียวเนี่ยอยู่ไหนเอ่ยนี่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะคุณแม่ขายาวไม่สามารถขึ้นมาบนหลังคาได้สรุปเลยนะคะว่าพอเราเนี่ยเอาคุณแม่ขายาวออกมาเยอะๆนะมันก็จะเหลือแค่ตัวเดียวนะคะแสดงว่าคุณแม่ขายาวเนี่ยต้องการเป็นหนึ่งเดียวนะไม่อยากมีหลายตัว <laughs> ต่อไปนะคะเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะเอาคุณแม่ขายาวออกมาอีกนะแต่ว่าครั้งนี้จะเอาออกมาแบบให้ยืนห่างๆกันนะคะไม่ให้ยืนใกล้กันแล้วเพราะว่าถ้ายืนใกล้กันเนี่ยคุณแม่ขายาวสู้กันจะเหลือตัวเดียวเลยอะเราก็ลองให้คุณแม่ขายาวเนี่ยยืนห่างๆกันแล้วก็จะเอาออกมาสักยี่สิบตัวแล้วกันนะคะอันนี้คือตัวที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดแล้วแล้วก็อันนี้คือตัวที่สิบสองตัวที่สิบหกนะคะสิบหกอ่าตัวที่สิบเจ็ดแล้วก็ตัวที่สิบแปดตัวที่สิบเก้านะคะแล้วก็ตัวที่ยี่สิบโอเคตอนนี้เราให้คุณแม่ขายาวเนี่ยยืนห่างๆกันแล้วนะก็มาดูกันว่าตัวจะแตกเหมือนเดิมไหมและครั้งนี้เอาออกมาแค่ยี่สิบตัวนะคะไปดูกันเลยนะคะว่าแบบจะกระตุกหรือเปล่าเพราะว่ามีแค่ยี่สิบตัวอุ้ยแบบไม่กระตุกด้วยอ่ะคุณแม่ขายาวสู้กันเองจริงด้วยทุกคนถึงแม้ว่าจะยืนห่างกันนี่ไงตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งนะคะตัวที่สองเอ้าสู้กันเองจริงด้วยนะคะเอ้าเดี๋ยวนะแป๊บนึงคุณแม่ขายาวไปนั่งแล้วนะคะไปนั่งแล้ว <laughs> คุณแม่ขายาวไปนั่งแล้วนะคะจะบอกกับทุกคนว่าที่คุณแม่ขายาวเหลือน้อยเนี่ยก็เพราะว่าคุณแม่ขายาวทำการต่อสู้กันเองนะคะเดี๋ยวลองลงไปจากหลังคาดูนะคะไปฟึบมาเห็นไหมเนี่ยคุณแม่ขายาวสู้กันเองนะคะตัวแตกไปเลยนะเนื่องจากสู้กันเองนะแล้วก็นี่ค่ะมีอยู่ตัวเดียวที่ยังนั่งกินกาแฟอยู่นะคะเออเดี๋ยวนะอ่ะแล้วนั่งเป็นเพื่อนก็ได้อ่ะนั่งเป็นเพื่อนนะ ต่อไปนะเราจะให้คุณแม่ขายาวเนี่ยมาต่อสู้กับฮักกี้วักกี้นะอะในเกม Roblox เนี่ยถ้าเกิดคุณแม่ขายาวเจอกับฮักกี้วักกี้ใครจะชนะและตอนนี้นะคะพี่นิวก็เอาฮักกี้วักกี้ออกมาแล้วนะคะเน่ยืนประจันหน้ากับคุณแม่ขายาวเลยแล้วกันนะแล้วก็เหมือนเดิมนะเราจะมายืนมองอยู่บนหลังคานะถ้าเกิดเราไปยืนมองด้านล่างเนี่ยโอกาสที่เราจะตายมีสูงนะเราก็มายืนมองอยู่บนหลังคาดีกว่านะจะมองทันไหมเนี่ยอะลองกดเล่นดูนะคะจะมองทันหรือเปล่าตอนที่พวกเขาสู้กันเอาแล้วเอาแล้วทุกคนเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยยังไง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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณแม่ขายาวตัวแตกเลยนะคะฮักกี้วักกี้เราโอ้โหแล้วเล่นงานเราด้วยเป็นไงล่ะโอ้ฮักกี้วักกี้ยังโหดอ่ะโอ้โหขึ้นมาบนหลังคาได้ไงเนี่ยจะบอกกับทุกคนว่าคุณแม่ขายาวเรานะคะยังไม่ทันทำอะไรเลยนะฮักกี้วักกี้ทำให้คุณแม่ขายาวเราตัวแตกไปแล้วนะคะต่อไปนะคะเป็นคิสซี่มิสซี่ละกันนะคะนี่ตัวสีชมพูเหมือนคุณแม่ขายาวเลยนะคะก็มาดูกันนะคะว่าระหว่างคิสซี่มิสซี่กับคุณแม่ขายาวใครจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะคะตอนนี้คือลุ้นกันเลยทีเดียวอ่ะกดเล่นดูกันนะมาเลยนะคะเร็วๆโหลดเร็วๆเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคนทุกคนอุ้ยอุ้ยท่าเดิมเลยเดี๋ยวนะเฮ้ยโอ้ยคุณแม่ขายาวไปแล้วนะคะก็อย่างว่านะคะว่าฮักกี้วักกี้กับคิสซี่มิสซี่เขาเนี่ยเก่งพอกันเลยนะเนี่ยและคุณแม่ขายาวเราก็ dead ไปแล้วนะคะโอ้ยสงสารคุณแม่ขายาวจังทุกคนจะบอกว่าพี่นิวเจอม็อบของคุณแม่ขายาวที่แบบว่าไม่ทำการฆ่ากันเองแล้วนะคะคือม็อบตัวนี้โอเคงั้นเราจะเอาม็อบตัวนี้ออกมาประมาณเอ่อยี่สิบตัวเหมือนเดิมนะคะ และตอนนี้นะพี่นิวก็เอาออกมาประมาณยี่สิบตัวนะคะมาดูกันเลยนะทุกคนรับรองว่าครั้งนี้คุณแม่ขายาวเราเนี่ยไม่ทำการฆ่ากันเองแน่นอนและตอนนี้ก็รู้สึกว่าแมปกระตุกอย่างมากเลยนะคะขนาดเอาออกมาแค่ยี่สิบตัวนะทุกคนตอนนี้คือแมปกระตุกไปแล้วนะคะนี่เราจะสังเกตว่าด้านล่างนั้นคุณแม่ขายาวคือแบบยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลยนะคะอย่างกับมดเลยเฮ้ยคุณแม่ขายาวจะขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ว่าตอนนี้แมปกระตุกพี่นิวไม่สามารถเดินไปไหนได้เลยนะคะเนื่องจากเราคุณแม่ขายาวมาเยอะเกินแมปกระตุกไปแล้วทุกคนโอ้ my god ตอนนี้นะพี่นิวได้ stop การเล่นไว้แล้วนะคะก็รู้สึกว่า map มันกระตุกมากเลยนะกระตุกจนเราไม่สามารถเล่นได้เลยอะ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะคะลองออกมาแค่สองตัวก็พอนะเพราะว่ายี่สิบตัวนี้ไม่ไหวนะ map กระตุกอย่างมากเลยเห็นไหมว่าคุณแม่ขายาวเราในครั้งนี้นะคะไม่ทำการฆ่ากันเองแล้วนะคะนี่ร่วมมือร่วมใจจะปีนขึ้นมาบนหลังคาโรงพยาบาลทีเดียวถ้าเกิดเราวิ่งหนีจะวิ่งทันไหมเพราะว่ารู้สึกว่าวิ่งไวมากเป็นไงวู้ว้า ว้าคุณแม่ขายาววิ่งไวมากทุกคนว้ายโอ้ดูดิทำไมวิ่งไวขนาดนี้แน่จริงก็วิ่งให้ทันเราเด้ขนาดเราขาสั้นนะเนี่ยแน่จริงก็วิ่งให้ทันแน่จริงก็วิ่งให้ทันโอ้ยมันจะทันแล้วมันจะทันแล้วว้ายว้ายเดี๋ยวโอ้ยโดดลงน้ำไม่มีน้ำโดดลงน้ำก็ไม่มีน้ำโอ้ โอ้ my god โอ้ หัวกระเด็นออกนอกแมปไปเลยเอาละค่ะวันนี้นะคะพี่นิวก็ได้มาทำการทดสอบให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดในเมือง Brookhaven เนี่ยมีคุณแม่ขายาวเกือบหนึ่งร้อยตัวจะเป็นยังไงนะคะก็ปรากฏว่า map กระตุกนะคะ <laughs> map กระตุกมากเลยอะ่ะแต่ว่าคุณแม่ขายาวนี่คือโหดมากๆเลยนะพอได้มาอยู่ในเมือง Brookhaven นะคะวิ่งไวมากๆสมกับฉายาคุณแม่ขายาวจริงๆอ่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะในครั้งหน้าจะมาทดสอบอะไรก็คอยติดตามมาดูด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บและพี่นิวนะคะก็ได้เอารถออกมานะซึ่งเป็นรถแข่งที่ความเร็วสูงเราจะขับรถหนีคุณแม่ขายาวกันมาดูกันว่าถ้าเกิดเราขับรถหนีเนี่ยคุณแม่ขายาวยังจะตามเราทันหรือเปล่านะคะเออทุกคนจะบอกว่าตอนนี้คุณแม่ขายาวเอารถเราไปขี่แล้วนะคะดูสิคะนั่นรถเราจะพังแล้วว่าตอนนี้เราเปลี่ยนคันแล้วเราเปลี่ยนคันแล้วไปเดี๋ยวนะด้านไหนขี่เนี่ยด้านไหนขี่ด้านนี้เอาไปเลยทุกคนนี่มันอะไรกันเนี่ยครับว้ายว้ายโอ้ยเดี๋ยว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 ว้าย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 โอ้ยโอ้ยขนาดอยู่บนรถคุณแม่ขายาวก็ไม่เว้นนะคะโอ้ยยังโหดเลยทุกคนเดี๋ยว
So he's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for.